อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าราชินีเพลิงของเราจะแจกอะไรให้บ้างนะครับ มาดูกันเลย โอ้โห แป๊บเดียวก็ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห ฟรีเกมถึงห้าเลยนะครับผม แหมเกมนี้นี่แจกกันเห็นๆเลยนะ แจกแบบไฟลุกเลยนะ โอ้โห เข้าไปเล่นกันได้นะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะ ผมจะแปะไว้ให้แล้วนะครับผม เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ ยิ่งตรงนี้นะครับเป็นเกมใหม่นะครับจาก Apollo แปดแปด ดอท เน็ต นะครับ เกมใหม่นะ slot เกมที่เปิดมาใหม่ ผมจะบอกให้ว่าเขาจะแจกเยอะกว่าเกมที่เปิดมานานแล้ว อ่า อันนี้อันนี้บอกทริคไปเลยนะ ยิ่งมีเว็บใหม่แบบนี้ยิ่งต้องเข้าไปเล่นนะครับ โอ้โห มา super win big win เฮ้ยมันมาถี่มากเลยเห็นไหมนี่ขนาดเป็นฟรีเกมนะ โอ้โห มากันเยอะมาก โอ้โห ถี่มากเลยครับ นี่นี่ฟรีเกมนี่ปล่อยฟรีเกมแล้วเนี่ย อือหือ เอาเลยครับ โอ้โห เฮ้ย เป็นหมื่น อ่า มี mega win โผล่มาให้ด้วย มาสุดยอดจริงๆ โอ้โห อ่ะ มา run ต่อ run ต่อ มาดูดิ ว่าจะได้อะไรต่ออีกไหม อ้าว มากันแล้วครับ โอ้โห เต็มเต็ม มาฟรีเกมอีกห้าอีก โอ้โห แม่งมันถี่มากเลยนะ แหมบอกแล้วว่าเว็บนี้เขาแจกรางวัลใหญ่จริงๆนะครับ ลองไปเล่นกันได้เลยนะ ใครที่อยากจะลองเล่น ลองไป test เล่นกันได้เลยนะครับ เขามีเกมทดลองให้เล่นด้วยนะครับ และมีโปรโมชั่นด้วยนะ สมัครใหม่ เขามี โปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆแหม big win super win นี่มาถี่จริงๆ เกมนี้ เกมนี้นี่ต้องลองไปเล่นให้ได้ ใครไม่เคยเล่นนี่ต้องเล่นนะ หรือใครที่เล่นอยู่แล้ว ก็ลองกลับมาเล่นมันอีกดู นะครับ เว็บใหม่นะ เว็บเปิดใหม่ส่วนใหญ่บอกเลยนะ ยิ่งเปิดใหม่แบบนี้นะ เขาแจกกันเยอะจริงๆนะครับผม ลองไปเล่นกันได้เลยนะครับ แหมสุดยอด โอ้โห โอ้โห แหม ยิ่งดูยิ่งเพลินนี่โห นี่นี่ปล่อยไปเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆ นี่รางวัลเข้ามา นี่เงินไหลมาเทมาจริงๆนะเนี่ย อือหือ ทุกคนตามเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผม ลิงก์ผมแปะไว้ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจที่จะเล่นนะครับ รีบไปเล่นเลยนะครับผม เพราะว่าเขามี เกมใหม่ๆสนุกๆอีกเยอะแยะมากมายที่ให้คุณได้ลองเล่นกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามว่า BillionChannel ของเราจะมีเกมสนุกอะไรมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูอีก และติดตามกันนะครับ